ผู้ลี้ภัยจำนวนไม่น้อยเล่าว่า พวกเขายังถูกข่มขู่ ถูกตามรังควานจากสายลับ หรือผู้ที่จงรักภักดีต่อระบอบ บางรายถึงขั้นถูกลอบสังหารในต่างประเทศ การใช้ชีวิตในโลกเสรีจึงไม่เคยปลอดภัยอย่างแท้จริง แต่ท่ามกลางความเจ็บปวดและบาดแผล ผู้ลี้ภัยจำนวนหนึ่งก็ลุกขึ้นมาเป็นเสียง เพื่อเล่าให้โลกฟังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหลังม่านเหล็กคืออะไร เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่แค่การเปิดโปงความจริง แต่ยังเป็นการให้ความหวังแก่ผู้ที่ยังติดอยู่ข้างใน ว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ และโลกภายนอกไม่ได้ลืมพวกเขา ท้ายที่สุด การหลบหนีจากเกาหลีเหนือ ไม่ใช่เพียงการข้ามพรมแดน แต่คือการข้ามเส้นแบ่งของชะตากรรม ทุกก้าวที่เดินออกจากเงามืด คือก้าวที่บอกกับโลกว่า มนุษย์พร้อมเสี่ยงทุกสิ่ง เพียงเพื่อได้ใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี และมีอิสระที่จะเป็นตัวของตัวเอง